ข้างแบบว่าดีงามมากสำหรับ
ถามตรงๆเลยว่าเรา
ครับ
เออเยอะ
โดนด่าเยอะไหมครับ
เออ
ตอนนี้คนก็สับสนนะเพราะว่าเพราะว่าในช่วงนี้คือคือมันกลายมีทั้งซีรีส์ทั้งละครอะไรที่มัน on on ชนกันอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นทุกคนแบบว่าฉันสับฉันสับอารมณ์ไม่ถูกฉันจะรักเธอดีหรือฉันจะเกลียดเธอดีหรือ หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงสงกรานต์ก็มีโอกาสการมีโอกาสได้กลับที่จันทบุรี แล้วก็ได้พาลูกออกไปประสบการณ์เล่นสงกรานต์แบบว่าจริงจังแบบว่าครั้งหนึ่งไปขึ้นหลังกระบะอะไรกัน ก็ได้เจอกับกับพี่น้องแฟนคลับประชาชนอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักทุกคนก็รองเมธขอเหอะขออนุญาตหน่อย แล้วก็เอาแป้งมาลูบหน้าอะไรเงี้ยน่ารักครับ คือคือก็ก็ดีใจที่ทุกคนติดตามแล้วก็แล้วก็แล้วก็ต้องถือว่าคำด่าช่วงนี้คือคำคือคำชม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าก็ถือว่าเราเรา
feedback ที่เข้ามาที่แบบว่า
แบบว่าลองเมธต้องโดอะไรอย่างเงี้ยเยอะเยอะเยอะฮะก็มีก็มีแต่เราถือว่ามันก็เป็นมันก็แต่ทุกครั้งจะจบด้วยอีโมอีโมอีโมแบบหัวล้อหรืออะไรอย่างงี้ตลอด ไม่มีไม่มีไม่จะมีแซวแบบว่าอ้าวเปลือกทุเรียนมายังอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็จะมีอะไรเงี้ย
พี่คิดดูแล้วพี่คิดหมั่นไส้ใครที่สุดถ้าเราเป็นในฐานะคนดู
<laughs> มันไส้มันไส้บัวบงกฎ <laughs>
ทำไมอ่ะ
ไม่หรอกไม่หรอกคือผมว่าจริง ๆ เรื่องนี้คือตัวละครทุกตัวคือถ้าเกิดดูดีๆแล้วแล้วแล้วลองเดี๋ยวนี้มันมันดูเขาเรียกว่า rerun ได้ง่ายเนาะก็ลองลองไปดูซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ลองลองลองดู อย่างละเอียดเนี่ยทุกตัวจะมีความกลมความเป็นมนุษย์มาก คือทุกตัวจะมีความดีความ dark ความเห็นแก่ตัวความเอาแต่เอาชนะ เอาตัวเองเข้าว่ามันจะมันจะมีอยู่ในทุกคนหมดถ้าเกิดตามเรียงเหตุการณ์ดีๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีคนที่เผลอมากไม่เผลอเลยหรือเผลอแล้ว ไม่บอกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือมันก็คือในเรื่องมันก็เป็นมีความเป็นมนุษย์มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ดูมันถึงได้ไป touch ได้ไปได้ไปสัมผัสถึงจิตใจคนหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยในในโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เราสามารถหรือผู้หญิงสามารถขึ้นมาปกป้องตัวเองได้แล้วมีสิทธิ์ที่จะที่จะเท่าเทียมหรือว่าหรือว่าเราปกป้องสิทธิของตัวเองได้ อะไรแบบนี้ในเชิงกลับกันเองศาลก็สอนให้รู้ว่า ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่กระทำผิด แต่ว่ามันก็ยังมีความถูกต้องที่ปก เขาเรียกว่าปกป้องคุณได้อยู่ในระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน ก็คือว่ากันในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของของเนื้อภาพของของของความจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่หลายคนชื่นชมว่ามีการแนะนำเรื่องกฎหมายแบบว่า
ครับ ใช่ใช่
ไม่ได้เป็นแค่
โอ้โหตอนแรกผมต้องต้องให้เครดิตทั้งทีมเขียนบทนะทีมพี่เกดแล้วก็พี่สันอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ได้ยินเขาคุยกันตั้งแต่ตั้งแต่เปิดกล้องมาว่าที่ผ่านมาเนี่ยละครที่เกี่ยวกับกฎหมาย หรือมีมีฉากในศาลอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะเขากลัวว่าคนดูเนี่ยจะ ไม่ไม่อิน แต่พอมาถึงยุคนี้คือในยุคที่ทุกคนสามารถเข้าถึง ความรู้แล้วก็แล้วก็แล้วก็เรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่รอบๆตัวรอบๆโลกเนี่ยมันอาจจะทำให้คนเปิดกว้างขึ้น แล้วหันกลับมาสนใจในเรื่องของของของกฎหมายมากขึ้น ยิ่งโดยเฉพาะในยุคดิจิทัลทุกวันนี้มันมันโอ้โหมันโหดร้ายมากกับกับหลาย ๆ เรื่องที่มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปไวมาก มันอาจจะเป็นไปโดยธรรมชาติที่คนก็เลยกลับมาสนใจในสิ่ง เหล่านี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พี่คิดดีใจไหมหลายคนรู้สึกว่ามันลบความสบประมาทว่าละครก็แค่ละครผัวเมียแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่ก็ดีใจดีใจมากๆดีใจให้กับทางช่องวันดีใจให้กับพี่บอย แล้วก็ตัวเราเองก็ภูมิใจด้วยกับในฐานะทีมงานนักแสดงนะครับ ทุกคนเหนื่อยเหมือนกันแล้วก็ตั้งใจเหมือนกัน แล้วก็แล้วก็ตั้งใจทำทุกอย่างออกมาให้เต็มที่ แล้วสุดท้ายเนี่ยทุกครั้งที่เวลาเราทำงานเสร็จไปแล้วชิ้นหนึ่งเนี่ยตัดต่อออกมาเสร็จฉายไปแล้วเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของคนดูแล้ว มันก็อยู่ที่คนดูแล้วว่าเขาจะ จะจะรับเราจะกอดเราเอาไว้แน่นแค่ไหนอะไรเงี้ยสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเรา เรารู้สึกอบอุ่นมากก็ต้องขอบคุณต้องขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆที่ที่ support ครับ
บทนี้มันยากสำหรับพี่มันต้องค้นหา reference ตัวละคร
โอ้เยอะเยอะยากมากเพราะเราเราเราต้อง คือการเป็นนักแสดงพี่มันมันมัน มันนอกจากเราจะเข้าใจเรื่องเข้าใจตัวละครแล้วอะ เรามีความสุขในการที่เล่นตัวละครตัวนี้ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องสงสารตัวละครตัวนี้ด้วยเราต้องเข้าใจให้ได้ว่า ว่าด้วยเหตุและผลอะไรที่ ที่ที่เขาถึงเป็นไปขนาดนี้ หรือทำไปขนาดแต่ละอย่างที่เราที่เขาทำในฐานะชาคริตจะต้องจะต้องยอมอีปรเมศขนาดไหนที่กูต้องเข้าใจมึงนึกออกปะแล้วเราก็ต้องเข้าไปถึงตรงนั้นให้ได้ แล้วก็มีเหตุและผลแล้วก็ต้อง แสดงออกมาเพื่อให้มันมีเหตุและผลของตัวปรเมศ ที่เขาเป็น ตัวตนขึ้นมาจริง ๆ ที่ที่เราคือทำการบ้านมาอะไรแบบนี้ในในแต่ละสภาวะที่เจอถึงแม้ว่าเขาจะจะถูกกระทำแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีความเจ็บปวดที่ฝังลึกข้างในที่เราก็ต้องหาตรงนั้นให้เจอ เหมือนกัน อะไรแบบนี้เรายังรักบัวบงกชอยู่หรือเปล่าในความเป็นจริงแล้ว เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ทุกคนก็จะอย่างอย่างตอนเมื่อคืน ทุกคนก็จะมาแล้วแหมหวงก้างใช่นะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีมันจะมีขึ้นลงในเรื่องของอารมณ์และและและด้วยบท มัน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 เป็นชีวิตมากๆอะไรเงี้ยครับ
กับกับกับการรับสุขของแอปเอฟตอนเป็นไง
มันเป็นยังไงบ้างมันเปลี่ยนภาพจำคำว่าแอปทักษอรไปเลยมาพี่คิด
เออภาพจำ แอปตอนไปเลยไหมเออ
สนุกสนุกเล่นกับน้องแอฟสนุกกับตรีกับกับนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยกับเป้ยก็ไม่ได้เจอกันมานานมากอะไรเงี้ยกับแอนด้วย คือกับตัวละครทุกตัวอะไรเงี้ยครับแบบว่าแบบว่าสนุกมากเล่นกับน้องไมค์คือ คือทุกคนมามาเต็มมาก ทุกคนแบบว่ามาแบบ ทุกคนคงพูดในสิ่งที่ผมพูดตรงนี้ได้เหมือนกันหมดทุกคนเพราะว่าเพราะว่าทุกคนแบบว่า เข้าใจในเรื่องแล้วก็ทำการบ้านกัน แล้วก็แล้วมีอะไรก็คุยกันตลอดเวลาปรึกษาพี่สันกันตลอดเวลาแบบจะคุยกันก่อนว่าว่ามันไปยังไง โดยเฉพาะที่ เราเองก็มีประสบการณ์ครอบครัวแอฟเองก็มี พอมันมาเจอบทแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมาคุยกันว่าเฮ้ยมันสามารถไปถึงความรู้สึกอย่างนี้ได้จริงเหรอวะเพราะตัวเราเองเราอาจจะไม่ได้ประสบ สถานการณ์อะไรแบบนี้แล้วแบบว่ามันได้ด้วยเหรอกูกูจะยอมจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแบบว่าใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีมันก็จะมีสิ่งที่เราก็เหมือนมา brainstorm กันกันหลังกล้องอีกทีหนึ่งเพื่อที่อ่ะพอเจอความเข้าใจปุ๊บมันก็ออกไปอันไหนมากไปน้อยไปขาดไปพี่สันก็จะบอกแล้วเราก็เติมตรงนั้นให้เต็มอะไรเงี้ยครับ
ประสบการณ์ในชีวิตจริงเอามาใช้ได้ด้วยในละครนี้
ไม่ได้
ได้เลย
ไม่ได้
คนละเรื่อง
ไม่ได้คนละเรื่อง
ถ้าเรื่องอยากไปเลยนะ
คนละเรื่อง คนละเรื่องคนละคนละเรื่อง ดีใจมากที่มันเกิดอยู่ในแค่
อ่า
สงครามสมรสใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นถามไม่งั้นพี่คิดรู้สึกยังไงบ้าง
อ่ะ
แอปทักษะอรบอกว่าเขาไม่เคยท ในสิ่งที่เขาเรามันเป็นอย่างนั้นนะ
ก็ก็อย่าง
อย่างถีบเราอย่างเงี้ย
อ่าใช่ก็แอมบอกแอมไม่เคยถีบใครนะถีบเธอคือถีบยังน้อยไปจริงๆกับกับการกระทำที่มันเกิดขึ้นถ้าแบบเป็นเป็นตัวจริงๆที่แบบชีวิตจริงที่ไปเจอคือถ้าทีวีมันมันไม่มีเซ็นเซอร์มันคง ปุ๊บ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  ไปไหนไปถึงไหนกันแล้วอ่ะนึกออกป่ะคือเพราะฉะนั้นเพื่อให้คมให้จบให้มันชัด ขนาดนี้มันต้องถีบแล้วล่ะชีวิตจริงคงคงหนักกว่านี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
แต่แต่ว่าชีวิตจริงก็คือขึ้นกระบะเล่นสงกรานต์สนุกสนาน
เล่นสงกรานต์ใช่ใช่ชีวิต
รีวิวรีวิวหน่อยไหมครับ
ชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นดีกว่าใช่
แต่เห็นว่าพี่แอนอินมาก
อะไรนะฮะ
พี่แอนอินมาก
ภรรยาเราอินไหม
ก็อินไม่ต่างกับท่านผู้ชมทั่วประเทศครับ
เขาดูเขาดูเขามีแจ้งให้ทราบมาถ้าคุณคิดเป็นแบบปรเมศ
เขาบอกอะไร
เมื่อวานก็มีเมื่อวานเมื่อคืนก็ดูเมื่อเช้าวันนี้วันนี้ก็ออกออกมาเขากดดูรีรันอีกครั้งหนึ่งเพราะเมื่อคืนมีมีแขกอยู่ที่บ้านเขาไม่ได้ดู ฉากที่จะลงจากรถ
อ่ะ
กับอรลินที่จะเดินเข้าไปในบ้านมงกตก็มีการมองกันก่อนอะไรเงี้ย อีชาคริต
คำนี้เลยเหรอคะ
เรียกเราเหรอ
แหมแล้วแบบ
คำนี้เลยเหรอคะ
แล้วแบบ ตาน่ะตาน่ะ เวลาเวลามองอะไรเงี้ย
เราสะดุ้งมั้ยเราสะดุ้งมั้ย
ฮะก็เขาจะนั่งโซฟาผมจะมานั่งอยู่ตรงนี้ผมผมก็จะมานั่งแบบห่างช่วงช่วงเวลาดูเนี่ยผมจะนั่งห่างๆกันนิดนึงอันนี้เรื่องจริงนะ
เรียก เรียกชื่อเราด้วยนะ
กลัวมีกระทบกระทั่งกันเหรอ
จะจะอยู่ห่างนิดนึงเพราะไม่งั้นตัวจะแบบจะโดนแบบอย่างนี้ตลอดอะไรเงี้ย
ไม่เรียกชื่อตัวละครด้วยเรียกชื่อจริง
จริงจริงจริงบอกบอกใจเย็นได้ตังค์ได้ตังค์บอก
พี่พี่แอนมีไหมมีแยบไหมว่าวะ
บอกกันได้ ไม่มันก็เขาก็สนุกกับการที่ที่ดูเราที่ดูเราแสดงไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะในฐานะแบบว่า ก็ไม่รู้นะบอกว่าเพราะเพราะเราเราเป็นคนที่เป็นนักแสดงนะแล้วเราเป็นสามีเขาเราก็นึกไม่ออกว่าเวลาเขานั่งดูเราอยู่ในทีวีกับเราที่นั่งอยู่ข้างๆเขาคืออย่างเงี้ย
เราดู react เหรอ
เออผมผมไม่มีไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้ว่ามันรู้สึกยังไงวะ <laughs> นึกออกว่าเพราะฉะนั้นเออก็ไม่อยากรู้ดีกว่า
ไม่ดีใจไหมว่า
ขอไม่รู้ดีกว่า
ดูจนเมียเกลียดได้อะ
เอาแค่ช่วงชั่วโมงนั้นพอ
พอจบสี่ทุ่มก็หยุด
อ่า อ่าหยุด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 กลับมาเหมือนเดิมครับครับ
ควรควรรีวิวช่วงเล่นสงกรานต์กับพี่แอนหน่อยแล้ว
ครับ สนุกมากสนุกมากมันก็เป็นธรรมชาติมากคือคือเราเองก็เป็นเด็กที่ก็เล่นสงกรานต์มาตลอดแล้วก็พอโตมาทำงานหนักมันก็เหมือนนะ ห่างหายไปแล้วยิ่งพอมันผ่านช่วงโควิดมาคือ คือมันเสียดายชีวิตเนาะมันมันเสียดายชีวิตเสียดายเวลาแล้วเรามันพอ พอมันมีชีวิตที่มันมีลูกด้วยอ่ะเราเราคนไทยเราก็อยากให้ลูกเราได้รู้จักประเพณีได้รู้จักประสบการณ์รดน้ำดำหัวออกไปเจอไปเล่นกันนะลูกว่าจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเขาก็ซ่าไงเขาก็แบบจะหกขวบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปลายสัปดาห์นี้ก็หกขวบแล้วเร็วมากก็เลยรู้สึกว่าเขาก็โตพอที่เขาจะรับรู้แล้วก็ไปสนุกกับเราได้เราเองก็สนุกที่จะมีเขาอยู่ด้วยก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราเราจะไม่เสียเวลาชีวิตแล้วเราก็เราก็เราเรา ออกไปแล้วก็ไปสนุกอะไรอย่างเงี้ย สนุกมากสนุกมาก
พี่คิดพี่คิดไม่ได้ขึ้นรถกระบะมานานแค่ไหน
สงกรานต์
เล่นเมื่อตอนโพหนึ่งขวบก่อนโควิดเข้าก็ที่จันทบุรี ใช่แต่ว่าก่อนก่อนก็กับแอนนี่แหละแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย โอ้โหย้อนกลับไปในยุคคือสมัยวัยรุ่นเล่นอยู่ข้าวสารเล่นอยู่อะไรแบบนี้เลยใช่แล้วก็แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยเพราะตอนนั้นมันรู้สึกเหมือนอิ่มแล้วเราก็รู้สึกว่าฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วฉันไม่เล่นน้ำแล้วไม่ไม่รู้มันจะมีช่วงมันจะมีช่วงมันจะมีช่วงอีโก้อยู่พักหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรเล่นนงเล่นน้ำอยู่บ้านไปนอนรีสอร์ทไปแบบไปเที่ยวอย่างเงี้ยดีกว่าตอนนี้ไม่ตอนนี้ตอนนี้ไม่เลยพอมีลูกปุ๊บเสร็จปุ๊บไปทุกปีแน่นอนไม่ต้องห่วง <laughs> ใช่ใช่
น้องน้องจะหกขวบเห็นน้องอยากหาเงินจัดวันเกิดเอง
อะไรนะฮะ
น้องอยากหาเงินจัดวันเกิดเอง
ใช่เออใช่ใช่บนเขาแบบว่าเมื่อไหร่หนูจะได้ไปขายมังคุดอีกตอนนี้อยากกลับสวนอยากแบบไปขายมังคุดขายทุเรียนอะไรเงี้ยเพราะว่าออกไปแล้วเขารู้สึกภูมิใจที่เขาแบบว่า ไปไปไปแบบว่าตากแดดตากร้อนนะแล้วก็แบบว่าไปไปช่วยไปช่วยผู้ใหญ่หามังคุดมาแล้วก็แบ่งกันกับเพื่อนเขาอะไรเงี้ยว่าอ่าของนี้ของใครล็อตนี้ของใครแล้วพอเขาไปขายได้แล้วเขาไปขายได้จริงๆแล้วเขาเห็นเงินนี่มันเป็นแบบว่าจับต้องได้นี่มันเป็น physical จริงๆแล้วมันรู้สึกมันเป็นของเขาจริงๆอ่ะเขาก็รู้สึกภูมิใจเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะตอนแรกก็ทำจนเรากลับมากรุงเทพอยู่ดีก็ขึ้นมาแบบว่าหนูจะกลับไปที่สวนอีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะบอกว่าทำไมลูกหนูอยากไปขายของหนูอยากมาจัดงานวันเกิดอะไรเงี้ยเพราะว่าเขารู้ว่ามันใกล้วันเกิดเขาแล้วอะไรเงี้ยเขาอยากเลี้ยงเพื่อนๆอะไรแบบเนี้ยครับอยากมีของอยากมีเครื่องเล่นอยากมีของเล่นอะไรแบบเนี้ย ครับ ได้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ